สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ ไข่เจียวกุ้งกรอบค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็จะมีแค่ไข่ไก่ กุ้งสด แป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แล้วก็หอมเจียวค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้กุ้งสดทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ล้างขยำเกลือทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอาหัวเอาหางออกนะคะ ส่วนขี้กุ้งวิธีง่ายๆเลยนะคะ เพราะเราต้องการที่จะให้เนื้อกุ้งมีความหนึบอยู่นะคะ ก็ให้ใช้วิธีนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะดึงขี้กุ้งออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จิ้มเข้าไปที่ปลายหางแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะ หั่นกุ้งเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ปริมาณกุ้งขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะได้เลยค่ะ วันนี้กุ้ง สิบ ตัวนะคะ เราก็จะใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนชาค่ะ แป้งทอดกรอบ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ คลุกให้แป้งเขาเคลือบเคลือบอยู่ที่ตัวกุ้งนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ตรงนี้ให้เราใช้เป็นไฟกลางพอนะคะ ใส่กุ้งที่เราคลุกไว้ลงได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็ทอดเขาให้สุกเลยนะคะ แต่ว่ากุ้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทอดนานนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาแข็งแล้วเขาจะไม่อร่อยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ หอมมากๆเลยตอนนี้กลิ่นกุ้งนี่ หืม ชวนหิวเลยนะคะ ก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราจะนำกุ้งขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ตอกไข่ใส่ชามได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด ห้า ฟองค่ะ แต่จริงๆแล้วใครจะใช้ปริมาณเท่าไหนก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ วันนี้พอดีว่าไข่เราฟองเล็กนิดนึงค่ะ ปรุงรสเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลย ใครอยากจะปรุงเป็นน้ำปลา เป็นซอสปรุงรสได้หมดนะคะ พริกไทยป่นค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่แป้งทอดกรอบลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ตรงนี้เราก็ตีให้เข้ากันดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำกุ้งใส่ลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ ที่เหลือเราจะเอาไว้โรยหน้าค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมไปตั้งกระทะกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใช้กระทะใบเดิมหรือจะเปลี่ยนกระทะก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปเพิ่มเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนจัดนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ให้เรารอให้ไข่เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆหมุนๆเขานะคะ ไข่ก็จะได้สุกทั่วถึงค่ะ เมนูนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ตอนนี้เราก็ดูนะคะว่าถ้าไข่เขาเริ่มเซ็ตตัวดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการพลิกกลับกันค่ะ ไข่เจียวของเราจะฟูน่าทานมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้แล้ว ไข่เจียวฟูฟูหนาๆนะคะ ไข่เจียวกุ้งกรอบของเราค่ะ ทานสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ให้เราเทหอมเจียวนะคะ ลงไปบนไข่ค่ะ หอมเจียวอันนี้เนี่ยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็โรยหน้าด้วยกุ้งกรอบของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูไข่เจียวกุ้งกรอบของเรานะคะ ทำง่ายมากแต่รับรองใครทานก็ติดใจ อย่าลืมลองทำกันนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ